ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางฮานอยรอบปกติและ VIP ของเจ๊ฟองเบียร์
วันที่ 27 มกราคม 2568 แนวทางฮานอยปกติและ VIP วันนี้วิ่งรูด 9 เจาะ 91 92 93 เม็ดเดียว 94 ชุด 3 ตัว 594 291 และ 890 ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดยเจ๊ฟองเบียร์ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตามไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ